คุณกำลังรับชม Smooth Viper โอเคนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมา ทำการนะครับ สำรวจตอนเดี๋ยวบอกก่อน ตอนนี้เราก็ทำการสำรวจโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่ทำการมาอยู่ที่โรงเรียนกันแล้วนะครับ และวันนี้
สวัสดีครับ
เฮ้ยและวันนี้ เราก็จะมาทำ สำรวจโรงเรียนสิ่งลี้ลับ EP 2 นะครับ
แต่ รู้สึกว่าเราลืมอะไรบางอย่างไหมเพื่อน เรามีแขกรับเชิญไง
ใช่ครับ
พิเศษ แทนเด
นี่นะครับ
สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยไม่ใช่นะ
อ๋อ
วันนี้ผมเป็นเกียรติมากที่ได้เข้ามาในช่อง Smooth Viper ซึ่งผมก็มาจากช่องภาคสตูดิโอนะครับ เป็น น่าจะสมาชิกใหม่นะหรือไม่ก็นานแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมา อยู่กับคุณ อะไรก็ไม่รู้คุณเวฟกับคุณแมนนะ
ใช่แล้วครับ
จะมาสำรวจโรงเรียนนะ ว่ามันจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า
แต่วันนี้ผมขอเป็นตากล้องก่อนนะ เพราะว่าผมกลัวผีนะ เอาละครับ
โอเคครับ เราจะเริ่ม
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องน้ำนะ
สำรวจ
แต่ว่าตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะ
โรงเรียนอ้อมเลย
ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรตอนกลางคืน เราจะมาดูกัน แต่ว่าที่เราอยากดูก็คือตรงนี้ นะ อ่ะ ตามไป ตอนนี้ยังมีเด็กมาเล่นโรงเรียนอยู่เลยดูดิ ที่ผม กล้ามาเนี่ย แต่ว่า มันเป็นโรงเรียนผมน่ากลัวมากจริงๆนะ
ใช่ เพราะว่า
อ่ะ
มีข่าวว่าโรงเรียนเนี้ยมันเคยเป็นป่าช้ามาก่อนนะครับ
อ้าว ภาคสตูดิโอเหรอ
เฮ้ย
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 เอาแล้วทุกคน เอากล้องกลับไปก่อน
ภาคสตูดิโอ เฮ้ย
เอ้า เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
อะไร ผมเห็นเขาเดินไปตรงนู้นนะ ไหนอะ
โอเคแล้วตอนนี้เราก็
ไม่เจอ
เห็น VVC แล้วนะ รู้สึกว่าเขาจะมาเยี่ยวแล้วผมกลัวเขาหายมากเลยนะ เพราะว่าโรงเรียนนี้มีเป็นป่าช้ามาก่อน
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วไป
เราก็จะหาไม้ป้องกันตัวนะไป
กันเลย ไป
แล้วเรา
เลย VVC โอ้อันนี้มันช่องเก่าเขานะ VVC อ่ะ ผมพูดผิดป่ะ
ที่แรกที่เราจะไปสำรวจนะครับ
เฮ้ย เร็วๆหน่อย
ที่แรกที่เราจะไปสำรวจคืออะไรอ่ะ
ดู
คุณครับที่แรกที่เราจะไปสำรวจคือตรงเข้าค่ายลูกเสือของเราใช่ไหมครับไอ้ที่เป็นตรงห้องน้ำอ่ะ
ครับ
ที่เราอาบน้ำรวมน่ะลองไปดูครับลองไปดู
เราจะพาไป แล้วเรามาดูหลังโรงเรียนกันก่อน
หลังโรงเรียนครับ
นะครับ
ล้างนะ
เฮ้ย โอ้รกมากเลยครับ ไม่เคยเข้ามาหลังโรงเรียนเลยนะ โอ้
นี่นะครับ
ชิบหายแล้ว
ไม่เคยเข้ามาจริง
ใช่ครับ
นี่ดูดิ อุ้ย
เฮ้ย เฮ้
อะไร
เอ้า
อะไรครับ
ผมได้ยินเหมือนเสียงใครเดินตามมาวะ
เสียงอะไร
ไม่รู้
ภาคสตูดิโอหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่เสียงเหมือนรอยเท้าใหญ่ๆอ่ะ ใช่ เฮ้ย เดี๋ยว ได้ยินไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรวะคุณเดินหรือเปล่า
กล้องจับภาพ
ฮะคุณเดินเปล่า
ไม่
กล้องจับภาพได้หรือเปล่าวะ
เอ้า
โอ้กล้องจับเสียงได้หรือเปล่าครับ
อะไรวะ
กล้องจับเสียงได้หรือเปล่า
อะไรวะ เอ้า
ดูกันเลยครับไปต่อ
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะ
โอ้ ฮะเราจะมาดูตรงนี้หน่อย เอ้า
แต่ผมไม่ได้ยินนะทำไมอะไรเนี่ย
เอ้า
ผมไม่ได้ยิน
เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย
ผมไม่ได้ยินครับ ทำไมคุณได้ยิน
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่ได้ยินนะ
โอ้ คุณวีซีมายืนที่สีเผื่อคุณกระทืบเท้าคุณอย่านะ
ผมไม่ได้กระทืบอะไรเลยผมก็ยืนงงอยู่เนี่ย
โอ้ ฮะ ฮะคุณได้ยินเสียงไหม
เสียงอะไร
เฮ้ยพวกคุณได้ยินไหม
เสียงอะไร
เฮ้ย
ไม่ได้ยินอะไรเลย
อะไรวะ
คุณหรือเปล่า
อะไรคุณหรืออะไร
แต่ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ดูเท้าผมดี
เสียงหายไปแล้ววะ เฮ้ยทุกคนลงรีบไปดีกว่าว่ะ ไปกูอยู่นะเด้อแกเพื่อน
ผมมาอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปนึงครับตัดคลิปก่อน
ไป
ไปเลยครับ
เมื่อกี้เจอ
BBC โอ้ไม่ใช่คุณภาคสตูดิโอ
อะไรไม่รู้นะเมื่อกี้ ยังรู้
ไปนะครับโอเค ไป
ทุกคนผมไม่กล้าไปว่ะ
เอา ผมกล้านะ ใครจะเป็นตากล้องให้ผมเนี่ยผมกล้านะ
ผมไม่รู้สิ
คุณ
ผมเจอไม้ด้วยผม จะไว้ป้องกันตัว
นี่นะครับตรง ห้องน้ำเก่านะ ไม่ใช่ห้องน้ำที่เป็น ห้องน้ำที่มันเป็นไอ้ค่ายลูกเสือนะมันก็รกร้างมากเลยทุกคน
มันรกมากเลย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่คุณภาคสตูดิโอคุณเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เล่นยัง
คุณเล่นหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยินบ่
ยินหยัง
ชิบหายแล้ว
ยินอะไร
เสียว
ครับทุกคน คุณจับกล้องให้หน่อยครับ
มีพระอยู่เด้อมีพระอยู่เด้อบอกเด้อ
วันนี้เราผมก็ นี่นะครับมันเป็นสถานที่ที่รกร้างมากนะแค่ดูดิ ไม่มีอะไรดีแล้ว
เออดูสิแม่
โอ้ยเชี่ย โอ้ยกล้วย มาอยู่แล้ว มาอยู่แล้ว
โยน
ตัดคลิปก่อน โอ้โหยไม่เอาแล้ว ที่สถานที่ต่อไปครับผม สถานที่นี้คุณว่า เราจะเล่าประวัติดีไหม
ผมว่าที่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยนะ
ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยนะครับ
เหนื่อยสำหรับนี้นี่เองดูสิ นั่นคือต้นนี่นะ
นะ
คือเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ เขาเรียกว่ามีจีวรพระที่ผูกอยู่นะแต่ทำการล้มไป
นี่ครับ
ดูดิศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
อืม
ถึงล้มไปก็เอาเก็บมาตั้งไว้แบบนี้นะ
ศักดิ์สิทธิ์มากนะทุกคน
ขอทายนะครับดู
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
นะเรา มาดูตรงนี้หน่อยครับ นั่นไงครับ
อะไร
ดอกไม้อะไรเห็นไหม
ใช่แล้วครับ
ชัดไหมล่ะ
โอ้
ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับ
นะครับ
เดี๋ยว
อะไรครับ
มันไม่ใช่แล้วนะ ไปทุกที่แม่งมีเสียงทุกที่เลยอ่ะ
มันไม่กลัวจริง
แต่ผมไม่ค่อยกลัวเลยนะคนเนี้ย
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วว่ะ
ไปกลับปิดคลิปเลยป่ะผมกลัวแล้วว่ะไปปิดคลิป ทุกคนครับ เอามาอีกแล้ว ไป
บรรยากาศมันแปลกกว่าทุกที่เลยว่ะ
โอเควันนี้ลาไปก่อนแต่ว่าก่อนที่จะลาเราไปดู
ที่ที่เฮี้ยนที่สุด
ที่ห้องน้ำที่เรายังไม่ได้สำรวจนะที่เรามาเปิดคลิป นะฮะ ไปดูกันเลย โอเค
โอเคนะครับ ตอนนี้
เราจะมาสำรวจกัน
เราก็จะมาสำรวจกันครับห้องน้ำทุกอย่างปิดเลยนะแต่ห้องนี้ประตูพังนะ
นะครับโอเคไป
โอเค
นะ
เว็บ ก็เป็นทีละห้องนะเฮ้ย
ฮะ เอ้า
ถ้า
น่าจะลมพัดเปล่าดู
ลมพัดหรือเปล่า
เอาเปิดเองเฉยเลย
เปิดเองเฉย
ไม่เอาแล้ว รับก่อนเลย